พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตย์ไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนิพลสังปักษา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตย์ไทย ทนายความวิถีพุทธและทีมทนายความนะครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมกับช่วงของตอบคำถามแฟนเพจนะครับ ในวันนี้ก็มีคำถามจากแฟนเพจท่านหนึ่งนะครับ ได้สอบถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับปัญหาเรื่องการหมิ่นประมาทนะครับนะถูกหมิ่นประมาทนั่นเองนะครับ ซึ่งทางแฟนเพจท่านนี้เนี่ยเขาก็ได้ส่งนะครับลักษณะเป็นข้อความใน Messenger นะครับ ขึ้นมานะฮะโดยที่มีรูปภาพของเขาอยู่นะครับ และก็มีทางบุคคลท่านหนึ่งเนี่ยเขาได้โพสต์นะฮะได้โพสต์รูปภาพและข้อความนะฮะว่า งามหน้าเลย ถ้าจะนอนขนาดนี้กลับไปนอนบ้านนะอ่าโดยในภาพนั้นก็เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเนาะที่นอนอยู่บนโซฟานะฮะน้องเขาก็ถามเข้ามาว่าแบบนี้เนี่ยเป็นถ้าเกิดว่าคนที่โพสต์เนี่ยเขาไปโพสต์ลงกลุ่มนะฮะและกลุ่มเนี่ยก็มีประมาณร้อยกว่าคนเนี่ยแล้วคนก็มาเห็นนะว่าคนที่มันนอนเนี่ยก็คือตัวเขาเองนะฮะอารมณ์ประมาณว่าถูกประจานนะว่านอนในเวลางานอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยมาสอบถามกับทางทีมทนายความว่าเอ้ยแบบนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทหรือเปล่ามันทำให้เรารู้สึกอับอายทำให้เราเสียหายเนาะจากที่ผมดูภาพนะฮะการที่ได้มีการเอาโพสต์เอาเอามาโพสต์ลักษณะกลุ่มอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าอ่ะต้องเอาประเด็นแรกก่อนนะฮะการโพสต์ของบุคคลเนี้ยเขาทำผิดหรือเปล่านะฮะจากที่ดูภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันก็เป็นภาพของแฟนเพจท่านหนึ่งเนาะเขาก็นอนอยู่บนโซฟานะฮะแล้วก็มีข้อความที่วิจารณ์ออกมาว่าในเชิงที่ว่าคุณมานอนหลับอย่างนี้ได้ไงในเวลาทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่น้องเขาก็ตอบกลับไปว่าเป็นช่วงของพักเบรกก็เลยนอนในความเห็นส่วนตัวของผมดีกว่าเนาะในเบื้องต้นเนี่ยผมมองว่าการที่คนที่เขาโพสต์รูปและเขียนข้อความอย่างนี้เนี่ยผมมองว่าเขาน่าจะกำลังพยายามที่จะติติงมากกว่านะฮะติชมมากกว่าไม่ไม่เชิงลักษณะที่ว่าจะใส่ร้ายให้ให้เกิดความเสียหายอะไรผมมองว่าเนี่ยเป็นการติติติงในเรื่องของการทำงานการวางตัวในที่ทำงานมากกว่านะครับอีกอย่างคือเนื่องจากว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มปิดนะฮะเป็นกลุ่มปิดที่ที่ก็มีคนอยู่ในในวงวงเฉพาะของของเขานะผมคิดว่าเนี่ยเป็นการที่เขาเข้ามาติติมากกว่านะไม่เชิงที่ว่าต้องการจะใส่ความให้เกิดความเสียหายอะไรนะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มันก็คือเรื่องจริงนะฮะเขาไม่ได้ไปตัดต่อรูปอะไรสักอย่างนะฮะก็เลยอ่ะทีนี้ทางแฟนเพจท่านนี้ก็มีมีการ สอบถามเข้ามาตรงท้ายๆว่า แบบนี้สามารถแจ้งความได้ไหมเพราะทำให้เรารู้สึกอับอายนะฮะ ในความเห็นส่วนตัวของผมนะผมคิดว่ามันยังไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทเนาะ ยังยังยังไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่าหมิ่นประมาทเนี่ยมันต้องได้ความว่าทำให้เราเสียหายถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังเลยนะบางทีทำให้เรารู้สึกอับอายเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่นะฮะมันแค่อับอายเฉยเนาะ อย่างคือคนที่เขาเห็นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างนั้นก็แค่ นอนหลับหรือทำกิริยาที่ไม่เหมาะสมในที่ทำงานมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นเนาะผมมองนะในส่วนตัวผมมอง แต่ทีนี้นั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา คิดว่าเนี่ยเป็นความผิด หมิ่นประมาทจริงก็ก็สามารถที่จะดำเนินคดีอาญาได้ฮะก็สามารถที่ไปแจ้งความ ที่สภ.ใกล้บ้านได้แต่ผมมองว่ากรณีนี้ยังยังไม่เข้าข่ายเนาะยังไม่เข้าข่ายนะฮะโอเคครับผมก็จบกันไปนะครับกับคำถามที่หนึ่งเนาะ มาต่อกันในคำถามถัดไปนะครับ ถามมาจากแฟนเพจท่านหนึ่งเนาะ ก็ได้ถามว่าพอดีเล่นแชร์และโดนท้าวโกง โดนโกงไปตั้งแต่เมษา ไปแจ้งความแล้วเรื่องก็เงียบผ่านมาเจ็ดเดือนแล้ว ตำรวจ ไปสอบถามก็บอกว่ากำลังรวบรวมสำนวน ตอนนี้เรื่องยังไม่ไปถึงไหนเลยนะฮะ ทางตำรวจแจ้งว่าเป็นคดีฉ้อโกงนะฮะเลยอยากขอคำปรึกษาหน่อยโอเค ผมเข้าใจละ ในส่วนของคำถามเนี่ยที่ได้มีการถามเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาของเรื่อง เรื่องเวลามากกว่าเนาะเป็นเรื่องเวลาที่ที่รู้สึกว่ายังไม่ตอบโจทย์เราเนาะเพราะว่าช้าเกินไปนะฮะ อันนี้ผมก็ต้องขอเรียนไว้ก่อนนะฮะว่าเป็นเรื่องปกตินะผมที่ว่า ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเขาจะ ดำเนินการไม่ทันใจเรานะพูดอย่างนี้ดีกว่านะเพราะว่า ตำรวจเนี่ยเขารับคดีค่อนข้าง ค่อนข้างจะเยอะนะฮะในในในแต่ละเดือนเนาะทำให้คดีของเราเนี่ยอาจจะอยู่ในคิวสุดท้ายหรือคิวหลังๆของเขาทำให้ ไม่สามารถที่จะตรงใจเราได้นะฮะ ซึ่ง ก็ต้องอยู่ที่เราฮะว่าเราจะ โฟกัสที่ประเด็นไหนเนาะถ้าเกิดเราอยากที่จะ save ค่าใช้จ่ายนะฮะก็ สามารถที่จะใช้บริการตำรวจได้เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกเรารู้สึกว่าตำรวจทำงานช้าเกินไปนะฮะทำงานช้าเกินไปไม่ตอบโจทย์เนี่ยและอยากให้คดีมันขึ้นสู่ศาลเร็วๆนะฮะแล้วก็อยากได้เงินคืนเร็วๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้หาทนายดีกว่านะฮะแล้วก็ แต่งตั้งทนายความยื่นฟ้องต่อศาลโดยตรงเองเลยนะครับ แล้วก็ไปทำการไต่สวนมูลฟ้องอะไรไปก็ว่ากันไป ตามกระบวนการเนาะซึ่งกระบวนการนี้ค่อนข้างจะเร็วกว่านะฮะเพราะว่าไม่จำเป็นที่ต้องรวบรวมสำนวนแล้วก็ให้อัยการมาฟ้องศาลนะฮะแต่เป็นการที่ว่าให้ทนายความเนี่ยฟ้องศาลเองเลยได้โดยตรงปึ้งเลยจบนะครับ ส่วนข้อกฎหมาย ประเด็นที่ว่าจะเป็นฉ้อโกงหรือไม่นั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องเอาเข้ามาดูกันก่อนนะว่าเท้าที่เขาว่าเขาโกงเนี่ยเขาโกงยังไงเขาพูดอะไรยังไงเนาะอันนี้ก็เป็นอีกอีกสตอรี่หนึ่งนะที่ที่ต้องมาคุยกันนะครับ แต่ในเบื้องต้นแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเรารีดจริงๆนะ ให้แต่งตั้งทนายความและยื่นฟ้องต่อศาลเองโดยตรงจะดีกว่านะครับตอบโจทย์กว่าเห็นว่ามี มีการไปแจ้งความด้วยประมาณสิบกว่าคนใช่ไหมดีเลยนะฮะก็รวมๆกันมาฟ้องนะรวมๆกันแล้วก็ตั้งเป็นการฉ้อโกงประชาชนก็ได้นะ ปรับแต่งข้อเท็จจริงนิดนึงนะครับ ให้ให้เข้าองค์ประกอบในส่วนของฉ้อโกงประชาชนก็สามารถที่จะตั้งเรื่องเป็นการฉ้อโกงประชาชนได้เหมือนกันนะครับผมก็จบกันไปแล้วครับโอเคครับนี่ก็เป็นคำถามนะจากแฟนเพจนะครับที่ถามเข้ามาวันนี้เนี่ยก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เรามาต่อกันในส่วนของ คำถามต่อไปในคลิปหน้านะครับส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเนี่ย ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมาติดตามกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมผม ว่าที่ร้อยตรีธนิพลสัมปษา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธ สวัสดีครับ